มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเปิดผ้าม่านกั้งนำกันค่ะ หลายๆคนที่ติดตามอยู่ก็คงจะรู้ว่าในนี้คืออะไร อ้าว one two three แล้วจังว่าเปิดผ้าม่านกั้ง <laughs> พุ่นล่ะ โอ้โห เปิดผ้าม่านกั้งออกมาค่ะ เห็นแต่ดอกเห็ดลาบสาบอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าด สะอ่อนเด้ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ กับการปลูกเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดนางหยังน้อลืม <laughs> ได้ก้อนเชื้อเห็ดมาจากเพื่อนนะคะ หมู่เฮ็ดฟาร์มเห็ดค่ะ เนาะ เคยกินประจำ แต่ว่าไม่เคยปลูก ไม่เคยดูแลเองนะคะ สั่งมากับหมู่ห้าสิบก้อน เอามาวางใส่ท่อร้อยยี่สิบเซน เรียงลงไปเต็มท่อพีรีค่ะ หดน้ำเช้าแลง สี่ห้ามื้อผ่านไปนี่ล่ะค่ะ ดอกเห็ดอย่างที่เห็นเลยจ้า เป็นจั่งใดจ้า ออกดีบ่ค่ะเพื่อนๆ พู้นน่ะ โอ้ย ตอนซ้อนน่ะ เอาเก็บค่ะ บัดทีนี้เก็บ รูใดที่มันบ่ออกนี่หมายความว่าเก็บไปแล้วเด้อค่ะ นี่ โอ้โห ฮูหนึ่งฮูหนึ่งนี่สี่ดอกห้าดอกเจ็ดดอกก็มีนะคะ หลังจากดึงออกมาแล้วเราต้องทำการทำความสะอาดหน้าก้อนเห็ดนะคะ โดยการเอาหางช้อนมาเขี่ยๆพู้นเด้ โอ้ย อันนี้บ่ได้ว่ามีความรู้หรอกมาสอนคนเด้อ เฮ็ดสู่เบิ่งค่ะ หัวก็เรียนมาคือกัน อาจารย์ YouTube สอนนะคะ แล้วก็เพื่อนสอนนะคะ จับโยกโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังนะคะ งัดงัดดึงดึงพู้นน่ะ อู้ อันนี้ได้ตั้งหลายดอกแน่ เบิ่งดูจักดอกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกค่ะ ลงตะกร้าไปเลย โอ้โห เก็บกันอย่างเมามันเลยค่ะทุกคนพู้นน่ะ อันนี้แฮ่งหลายดอกคัก ดอกน้อยดอกใหญ่เอามาเลยค่ะ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เฮาอ่อนซ้อนเด้ ตื่นเต้นเด้ค่ะ ครั้งแรกเด้ค่ะ <laughs> สะอ่อนเนาะพู้นน่ะ ดึงซอยกันค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆพู้น เอ้ย <laughs> เออ นั่นเห็นบ่ ป๊าด ออกมาเป็นปุ่มเป็นพวงค่ะ ใครชอบกินเห็ดบ้างเอ่ย บ่ว่าจะเป็นเห็ดป่าเห็ดภูเขาหรือว่าเห็ดที่ปลูกนะคะ ชอบหมดเลยนะคะ กินบ่เท่าใดดอกมักเก็บนะคะ <laughs> ตอบสนองความต้องการในการเก็บเห็ดของเจ้าของค่ะ บ่ต้องไปเก็บเทิงภูแฟนว่าเนาะ โอ้ มันก็คนละอารมณ์อยู่ เห็นว่าก็ได้ เห็ดภูกับเห็ดฟาร์มก็ได้เนาะ อุ้ย เบิ่งดูล่ะตาฮักเนาะ ตุมุติมิ เต็มกระตาแล้วค่ะ แป๊บเดียว <laughs> กระตาน้อยไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเก็บเบิดนี่จะได้ส่ำใดนะคะ ได้จักกิโล ได้จักกระตานะคะ โอ้ย เก็บมันเลยค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดหน้าก่อนเนาะค่ะ เก็บซะก่อนจั่งทำความสะอาดเทื่อเดียวเนาะ จั่งบ่เสียเวลา เก็บกันยาวๆมันๆเลยจ้า บุ้ย เก็บอย่างเมามันสะอกสะใจมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดห้าสิบก้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าปลูกหลายกว่านี้นี่ โอ้ ต้องเมื่อยแน่ๆเลย <laughs> อันนี้ปลูกกินแค่ในครัวเรือนค่ะพู้นน่ะ โอ้โฮ มื้อนี้ก็ว่าจะเอาไปนึ่งใส่ปลานั่นล่ะค่ะ กินกับแจ่วบองนะคะ กินกับแจ่วส้มเนาะค่ะ แจ่วพริกดิบส้มๆแซ่บๆนัวๆเนาะ โอ้ เพื่อนๆมีเมนูอิหยังแหน่คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาเก็บเห็ดเป็นหมู่กันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ